INN Focus เศรษฐกิจ
เงื่อนไขประมูลข้าวของรัฐบาลเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ที่แตกต่างจากที่ผ่านมาก็คือครั้งนี้เป็นการขายทั้งคลังนะฮะ
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ มีราคา floor price ก็คือราคาขั้นต่ำนะครับ ถ้าต่ำกว่าราคานี้รัฐบาลก็ไม่ต้องไม่ต้องไปประมูลถ้าใครคิดว่าราคาต่ำกว่านี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้รับรอง คือคือขายตามสภาพนะฮะเพราะเพราะตอนนี้ข้าวที่ตรวจมาเนี่ยมันมีคุณภาพในหลายชนิดเหลือเกินนะการที่จะมาแยกขายเป็นกองเป็นกองเนี่ยก็คงจะขายลำบากเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ อืม
ให้ผู้ซื้อเนี่ยตอนนี้ก็คือเปิดคลังนะฮะ
ครับ
เอ่อแล้วก็ให้ผู้ซื้อเนี่ยไปดูสินค้าเองนะครับแล้วก็ประมูลนะ
อ๋อก็คือที่ผ่านมาก็ค่อยๆทยอยออกมาเป็นล็อตๆไปคราวนี้ก็ขายกันทั้งคลังเลยทีเดียวเชื่อว่าจะมีเอกชนให้ความสนใจเข้าร่วมซื้อมากน้อยขนาดไหนหรือเสนอราคามากน้อยขนาดไหนคะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้
อ่า ครับ ทั้งคลังเลยครับ ก็ดูสถานการณ์ตลาดตอนนี้ความต้องการข้าวข้าวเก่านะฮะก็คือข้าวคลังเนี่ยมีมากนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สังเกตได้ว่า ราคาข้าวเก่าเนี่ย ในตลาดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คือแพงกว่าข้าวใหม่ที่ออกมาซะอีกนะฮะแต่ผมยกตัวอย่างข้าวหอมมะลิเนี่ย
ค่ะ
ข้าวเก่าวันนี้เนี่ยขายอยู่ประมาณ ที่สวยๆนะฮะขายอยู่ประมาณสามสิบสองบาทต่อกิโลนะฮะ
ครับ
อืม
ขณะที่ข้าวหอมใหม่เนี่ยขายอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบบาท
อืม
อ๋อ
นะฮะแล้วก็ข้าวขาว
ค่ะ
เก่าเนี่ยก็ขายอยู่กิโลละประมาณสิบสามบาทนะฮะแต่ว่าข้าวขาวใหม่เนี่ยขายอยู่ประมาณสิบสองบาท
ค่ะ
สิบสองบาทห้าสิบ
อืม
แสดงว่าความต้องการของข้าวเก่าเนี่ยมีมากนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นผมคิดว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่ที่ที่น่าจะขายเพราะว่า ข้าวข้าวในในในนาเนี่ยน้อยลงนะฮะ
ครับ
อ่า
คือครับ
อืม
ค่ะ
ก็เป็นจังหวะดีฮะเป็นจังหวะดีนะครับผมเชื่อว่ามีคนมาประมูลเยอะครับ
พูดถึง ค่ะแล้วมองสถานการณ์การแข่งขันในตลาดข้าวตอนนี้เป็นยังไงครับไทยเราเองกับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอินเดียเป็นเวียดนามตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปีนี้ ตลาดก็ยังเป็นของผู้ซื้อนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
สินค้าก็ยังมีมากนะฮะเอ่อโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเวียดนามจะเกี่ยวข้าวครอบ ฤดูนาปีเขาเนี่ยเอ่อ ปลายเดือนหน้านะฮะปลายเดือนกุมภาพันธ์อ่า
ค่ะ
ฉะนั้นเอ่อราคาข้าวในตลาดเนี่ยของเวียดนามตอนนี้ยังขายต่ำกว่าเราแล้วนะฮะมันกลับไปสภาพ
อืม
อืม
เอ่อเหมือนสามปีที่แล้วคือ ข้าวไทยตอนนี้ขายผมยกตัวอย่างข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ประเทศไทยขายอยู่วันนี้ประมาณสี่ร้อยห้าเหรียญนะฮะ
ค่ะ
สี่ศูนย์ห้านะฮะครับ
ค่ะ
แต่ของเวียดนามขายอยู่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบ
อืม
นะฮะ
อืมโอ้ต่ำกว่ากันเยอะเลย
ของอินเดียฮะอินเดียขายอยู่ประมาณสามร้อยเก้าสิบ นะฮะ
เออ
ปากีสถานขายอยู่สามร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นเราเนี่ยสูงที่สุดในในในภูมิภาคนี้แหละนะฮะเพราะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นก็การแข่งขันนี่แน่นอนมันต้องมันต้องรุนแรงนะฮะ
ค่ะ
ต้องรุนแรงครับ
ครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้ราคาขนาดนี้เราเอาอะไรสู้ยังไงคะ
เราก็สู้ทางด้านการบริหารจัดการนะฮะเพราะเพราะเราเราสามารถส่งข้าวได้เร็วเราสามารถ บริหารจัดการได้ได้ได้ดีและบางประเทศก็ก็เรื่องคุณภาพของสินค้าอย่างนะฮะบางคนชอบชอบ
ค่ะ
ข้าวไทยนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ในด้านการเงินนะก็ต้องก็ต้องก็ต้อง คือเราขายเชื่อได้นะฮะทางทางเวียดนามเนี่ยเขาเขาขายเชื่อไม่ได้เพราะดอกเบี้ยเขาสูงนะ
อืม อ
ครับ
ก็
ืม
ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเทคนิคในด้านการตลาดที่เราต้องสู้เขา
ค่ะ
ปีนี้ทางสมาคมมองว่าไทยเนี่ยจะส่งออกข้าวได้มากน้อยแค่ไหนครับคุณเจริญครับ
ปีนี้เราก็ตั้งเป้าไม่น่าต่ำกว่าสิบล้านนะฮะถ้าต่ำกว่าสิบล้านก็ก็ก็จะมีปัญหาอีกนะเพราะว่า ตอนนี้ก็ ก็หวังว่า ถ้าชาวนาปลูกน้อยลงนะฮะหรือว่าผลผลิตเราน้อยลงเราก็มีโอกาสที่ระบายข้าวใน ในคลังออกมาขายได้เยอะขึ้นนะฮะ
อืม
ตราบใดที่สินค้าในคลังเราเนี่ยยังยังไม่สามารถระบายออกไปได้เนี่ยก็ไม่ โอกาสที่ราคาข้าวเปลือกจะหวนกลับมาเนี่ยจะขึ้นนะฮะก็
ค่ะ
ครับ
ลำบากเพราะมันเป็นมันเป็น มันกดดันราคาอยู่ตลอดนะฮะเพราะว่าป
อืม
อืมี
หนึ่งเนี่ยเราส่งออกประมาณสิบล้านแต่เรามีสต็อกในประมาณ สิบเจ็ดสิบแปดล้านนะฮะเพราะฉะนั้นทุกประเทศเขาก็รู้ว่ายังไงเราก็ต้องขายใ
ค่ะ
ครับ
ช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ก็มันเป็นมันเป็นแรงกดดันอยู่ตลอดครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนของค่าเงินบาทตอนเนี้ยครับมีผลกระทบต่อการส่งออกข้าวไทยมากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อ คือคือคือ ก็ตัวนี้เป็นตัวสำคัญในการกำหนดราคามากนะฮะเพราะว่า
อืม
สินค้าเกษตรเนี่ยมัน <coughs> ค่อนข้างจะจะ อ่อนไหวกับไอ้ไอ้ราคาค่าเงินนะฮะเพราะมาจิ้นเราก็ไม่ได้สูง
ครับ
นะครับสังเกตได้ว่าเวียดนามเนี่ย ลดราคาค่าเงินเข้าไป สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะปีที่แล้วเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้าขายสี่ร้อยเหรียญนี่ก็หายไปอีกแปดเหรียญนะคือราคาเขาจะถูกกว่าเราแปดเหรียญนะเขาลดไปสองสองเหรียญ
เออ ค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ยเงินบาทเรามาแข็งขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นก็ทำให้การแข่งขัน
เออ
เนี่ยมันก็ลำบากขึ้นคือราคาเราต้องตั้งสูงกว่าเขา คืออย่างน้อยก็เนี่ยแปดเหรียญละนะฮะเพราะว่าเขาลดค่าเงินนะฮะแล้วยังค่าเงินเราเนี่ยช่วง
ครับ อืม
แข็งขึ้นมาอีก
ที่แล้วเนี่ยสามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้านะประมาณนี้ช่วงนี้มันสามสิบสองบาทห้าสิบหกสิบตังค์เนี่ยเนาะ อย่างน้อยก็ต้องแข็งขึ้นมาอีกสามสี่เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย้ก็คือการลำบากในการแข่งขันมันก็มีมากขึ้น
โอ
ครับ
นะครับ
ค่ะเอ๊ะเราเราจะสะท้อนโดยเฉพาะค่าเงินไป ทางภาครัฐยังไงได้บ้างไหมคะ
ก็ก็แล้วคราวนี้ของเราก็เป็นเป็นเป็น manage flow นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไปควบคุมอะไรมันก็ลำบากเพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นหน้าที่ของผู้ส่งออกเนี่ยก็ต้องก็ต้องพยายามบริหารจัดการให้ดีนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะเรียกว่าปีนี้ก็ไม่น่าจะต้องต่ำกว่า สิบ ล้านตัน ก็มีโอกาสใช่ไหมคะ
ก็มีโอกาสฮะก็ก็ต้องพยายามครับ
อืม
อืมนะคะก็ฝากในส่วนตรงนี้ของทางสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยด้วยแล้วกันนะคะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณเจริญคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ร้อยตำรวจโทเจริญเหล่าธรรมทัศน์นะคะ นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะคะก็
INN Focus เศรษฐกิจ